มาดูครับแดงก็ทีมงานของ นี่ครับอินซีดำนะครับ จากติ๊กอุบลนะครับ ส่วนน้ำเงินจิงโจ้เนี่ยน่าจะจากออสเตรเลียนะครับ นี่คือจิงโจ้ซึ่งหนึ่งอุบล ครับบอลองค์ณัฐพลวีรบันครับทำหน้าที่ครับ นี่ก็ อินทรีดำพญาหนอนยิมครับ
ครับ
กองเกียรติอนุมาส่งในเด้อกองเกียรติ
ก็ถือว่าเป็น รุ่นใหญ่ๆยังเหลืออยู่สองคู่นี่แหละคือ คู่นี้นะคะบนเวทีพระกวากับจิงโจ้แล้วก็คู่ต่อไปก็อัสดากับคิวน้อย เสกสรรกระเทพบบุตรครับจะต่อจากนี้ อัสดากับคิวน้อย เอา3 ยกนะครับ3 ยกครับเชิญ พระกวาแดงจิงโจ้น้ำเงินครับ
โอ้ดูทรงผมครับแม่จิงโจ้ครับ จากออสเตรเลีย โอ้
เอายกที่หนึ่งครับ3 ยกนะ
แฟชั่นทาง
โอ้
ออสเตรเลีย
รุ่นนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องความสูงเลยเนี่ย
โอ้ดูครับ
ไทยกับเทศครับพี่น้องไทยกับเทศ
พละกำลังนี่ไม่ต้องห่วงแล้วมวยจิงโจ้
ต่อให้เป็นรุ่นใหม่ไทยกับเทศก็ น่าคิดน่าคิด
ครับสาวน้อยพยัคฆ์อรุณก็ไปเสียแชมป์ให้กับ ออสเตรเลียนี่แหละที่ประเทศออสเตรเลียนี่แหละ
พักวาพญานอนยิ้มอยู่แดง จิงโจ้สิทธิ์หนึ่งบอลน้ำเงิน ยกที่หนึ่งครับยกที่หนึ่ง
สรุปว่าคู่สุดท้ายนะครับเนี่ย เพราะว่า ทางคุณอู๊ดโปรโมเตอร์แจ้งมาว่า หลังจากคู่นี้เป็นต้นไปกกทห้ามไม่ให้ชกนะครับ ล่วงเวลาครับ
โอเค
คู่สุดท้ายคู่สุดท้าย ไม่รู้แหละแต่บอกว่าคู่นี้คู่สุดท้ายครับ
น่ะคู่ต่อไปให้เขาอีกคู่คู่กันนะเขาแต่งตัวแล้วนะ
ก็แล้วแต่นะ
แล้วแต่คุณอุ๊ดกับคุณองุ่นนะครับพอคู่ต่อไปไปนั่งรอแล้วอัศดากับคิวน้อยนะ ถัดจากนั้นก็
เมื่อสักครู่นี้มีไม้โทรมาบอกว่าเขาให้หยุดแล้วก็คู่ที่ชกอยู่เป็นคู่สุดท้ายนะครับ
แค่นี้ แล้วแต่ท่านครับ ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง พักกวาแดงจิงโจ้น้ำเงินครับ รุ่นใหม่รุ่นใหม่ แดงกับน้ำเงิน
ยังไงแจ้งมาอีกครั้งนะครับว่าคู่นี้จบเลยหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่จบมันมีอีกคู่ที่รออยู่นะครับช่วยแจ้งผู้บรรยายด้วยนะครับ จะได้บอกให้เขาไม่ต้องชกคู่ต่อไป
หนึ่งยกครับผม เดี๋ยวครับกำลังถามโปรโมเตอร์อยู่ครับ ออนไลน์สดเนาะนี่ไง ครับครับครับ เอาไหมเอาไหม เมนบ่
เอาใหม่เอาใหม่ ล่าสุดก็ปกตินะครับเพียงแต่ว่า
ไลฟ์สดจะพักที่คู่นี้
ท่านที่ไลฟ์สดก็หยุดนะครับ
พักที่คู่นี้ไลฟ์สด หลังจากนั้นก็เอามากันตามปกติครับ
แต่คนที่มาบอกว่าให้หยุดหยุดหยุดนะครับเมื่อสักครู่ไม่ใช่
<laughs>
มาบอกว่าให้หยุดไลฟ์สดนะ
เอาอัปเดตอัปเดต
ให้มวยหยุดเลยนะครับ
อัปเดตใหม่นะครับ
เพราะฉะนั้นการสื่อสารไม่ชัดเจนนะครับ
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ replay ครับเมื่อกี้ลบไปครับลบไป
ก็
จบไลฟ์สดที่คู่นี้
ดูกันจนจบครับพี่น้อง แต่ว่าห้ามไลฟ์สดนะครับ
ครับจบที่คู่นี้ครับการไลฟ์สดครับรับทราบนะครับ คู่อื่นๆก็อัดคลิปเอาครับ มาพักกวา
คนมาบอกครั้งแรกอาจจะสื่อสารผิดนะครับ
แดงคือพักกวาน้ำเงินจิงโจ้ เดิน ไปยกไปยกไปยก ยกสอง มาดู รุ่นใหญ่ไทยกับเทพ พักกวาพยายามแสนเพียงอยู่แดง จิงโจ้สิทธิ์หนึ่งบนน้ำเงินมันดุมันแกร่งทั้งคู่ ยกสอง
ทรงผมครับ ดูแล้ว สองคนนี่ทรงผมคนละทรงเลยครับ
มาจากคนละที่ครับ
skinhead กับ โอ้
บ่งบอกอยู่แล้วไทยกับเทศ
มอโทงมอโทง
สีผมทรงผมมีความแตกต่าง พักกวาจิงโจ้
ลูกศิษย์ของคุณจอย โอ้โหขาเริ่มอ่อนแล้วขาอ่อนแล้ว
ยกสองยกสองครับ
เอาละพระควา พระควา จะเตะยางเจาะยาง
โอ้ยรถใหญ่ไทยกับเทศ
เอา โอ้จิงโจ้แก
ยกสอง
พละกำลังไม่ต้องห่วงแล้วครับจิงโจ้นี่ พระควาอย่าหมดก่อนก็แล้วกัน
อึดรุ่นทน
จิงโจ้ จิงโจ้
ยกสอง เอา สามยกเท่านั้นพักวาจิงโจ้
โอ้มีศอกด้วย ต่อยหมัดขวาครับจิงโจ้ พระควาก้มเข้ามา นี่เขา
โอ้โห
โค้งหักเท เอาลูกพระควาลูก
โอ้โห
พระควา
ลูกค้านับ
อรหังสัมมาพระควาโอ้โห
สองยก สองยกผ่านไปครับ หมอบอกว่าอย่าแจกยาดมเด้อ ที่เศร้าก็เศร้าเด้อหมอว่า
เอาอัสดา
เอา ใจสู้อยู่แล้วนะ
ทิวน้อยคู่ต่อไปมานั่งรอเลยครับ
มียอดมีทุนกันไหมครับคู่ต่อไปส่งนะครับกำหนด
แล้ว เสกสรรกับเทพบุตรครับ
ครับ
แล้วก็เพชรกมลลักษณ์กับพลอยมณี เพชรสุนารีกับยามิสาครับ หลังจากนั้นก็เป็น300,000ตุ่นเหมมวยไทยกับ ศิวพัฒน์บังสั่งลุยนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเห็นว่าเพื่อไทยกับใครนะครับ มาแจ้งด้วยนะครับ
ได้เลยครับ เพื่อไทยมวยไทยเสียงฝ้ายเนาะ กับนิวศิษย์สารวัตรต่อย ยกสุดท้ายครับภควาครับ จิงโจ้ เชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อยยกสุดท้าย รถใหญ่ไทยกับเทพยกสุดท้ายครับภควาพยายามหอนยิ้มแดงจิงโจ้สิทธิ์คนน้ำเงิน โอ้ยหนักหนัก สุดท้ายสุดท้าย โอ้โห ยังไม่มีใครยอมใครอีก ยัง
โอ้พระควา
พระภาวะจิงโจ้
โอ้
โอ้
อรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาแล้ว
โอ้ กองเชียร์มันก็ยิ้มให้แล้วมันหัว
พระควา
ยิ้มให้ลูกน้องบอกสู้ไปสู้ไปสู้ไปเห็นบ่ สุดท้ายแล้วสุดท้ายครับเอารอผลอย่างเป็นทางการนิดนึงค่ะคู่นี้
อ้าว
เอาไปที่จิงโจ้สีหนึ่งบนครับเป็นกำลังใจพวกเราด้ว
ไปที่ ต่างประเทศเลยครับจากออสเตรเลียครับ
ย ยินดีด้วย